สวัสดีครับพวกผมนิวจากรายการ iNewch ครับวันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่อยู่ภายใต้เครือของ Xiaomi นั่นเองวันนี้จะมีอะไรเสียวๆมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ ตัวปล่อยสเปรย์ดับกลิ่นมีชื่อรุ่นว่า Deerma PX แปดสามหนึ่ง อ่าใครอยากจะไปค้นหาในเว็บ Shopee ไปค้นได้เลยนะครับรหัสสั้นๆแบบนี้เจอเหมือนกันหรือจะดูชื่อเต็มของเขาก็ได้นะครับมีชื่อว่า Deerma Aerosol Dispenser นะครับถ้าเกิดว่าจะให้พิมพ์เต็มๆคงสะกดไม่ถูกอะไรประมาณนั้นนะครับผมซื้อมาเพื่ออยากจะมาทดลองดูว่าเฮ้ยความเป็น Xiaomi ความเป็นเทพเจ้าด้านเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องมีอะไรเจ๋งๆบ้างสิวะมันไม่ใช่ว่ามันจะถูกอย่างเดียวซึ่งผมก็ไปหาอ่านรีวิวแล้วมันก็ไม่ค่อยมีอะเนาะในส่วนของการตัดสินใจเลือกซื้อเนี่ยจะมีให้ดูสองตัวเลือกนะครับอันแรกก็คือหนึ่งตัวปล่อยสเปรย์ดับกลิ่นกับอีกหนึ่งขวดสเปรย์หรือชุดที่สองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งตัวปล่อยสเปรย์ดับกลิ่นกับอีกสามขวดสเปรย์ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะห่างอยู่ประมาณสักร้อยบาทไอตัวพระเอกของเราก็จะเป็นสีขาวไม่สามารถเลือกได้ใครอยากได้สีน้ำตาลใครอยากได้สีแดงไม่มีให้เลือกนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวแขวนผนังนะครับที่สามารถถอดออกได้ตัวยึดเนี่ยจะเป็นกาว สาม เอ็ม นะใครที่มีรูตะปูอยู่แล้วแล้วอยากจะเอาไปแขวนเหมือนกรอบรูปก็จะไม่สามารถทำได้ใครอยากจะยึดน็อตจริงๆก็อาจจะต้องเจาะรูกันเอาเองซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างแรกเลยนะครับตอนแรกเราติดห้องนอนเอ๊ะวันรุ่งขึ้นอยากติดไปในห้องน้ำย้ายไปห้องครัวบ้างซึ่งไอตัวกาว สาม เอ็ม เนี่ยเวลามันแปะไปแล้วมันจะแปะไปเลยเวลาเราถอดออกมาหรือว่าดึงออกมาเนี่ยครั้งที่สองครั้งที่สามมันจะไม่ค่อยหนึบแล้วก็คงจะต้องไปเตรียมกาวสองหน้าจากเซเว่นอะไรก็แล้วแต่นะครับซื้อมา spare ได้เลยซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะวางโต๊ะรุ่นนี้ก็ไม่ support นะครับจะสังเกตว่าการดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบโค้งมนแน่นอนครับว่ามันก็จะหล่นแบบนี้ ใครอยากจะวางหมดสิทธิ์ครับมันจะต้องติดผนังและแขวนอย่างเดียวจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็สามารถออกแบบดีไซน์ให้ตรงตูดของเขาเนี่ยมันเป็นแบบเหลี่ยมก็ได้คนใช้จะได้เอาไปวางหลังตู้เย็นหน้าโต๊ะคอมจะวางตรงไหนก็วางไม่ควรมีข้อจำกัดว่าจะต้องแขวนเท่านั้นผมหวังว่ารุ่นถัดไปนะฮะ Xiaomi Deerma โยเพนอะไรเนี่ยคุณจะต้องพัฒนาในส่วนของการดีไซน์นิดนึงนะครับติไว้เพียงเท่านี้ก่อนขวดสเปรย์ที่เขาให้มานะครับจะมีสีสันเดียวและที่สำคัญจะมีกลิ่นเดียวด้วยและผมไม่สามารถจำกัดความได้นะว่ากลิ่นที่เขาให้มาเนี่ยมันคือกลิ่นอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่กลิ่นผลไม้และมันก็ไม่ใช่เป็นกลิ่นน้ำหอมมนุษย์ด้วยถึงแม้ว่าจะทำขวดสีส้มมาก็ตามแต่ก็ไม่ใช่กลิ่นส้มนะครับคุณผู้ชมมีความจุ สามสิบแปด กรัมทั้งสามกระป๋องจะเหมือนกันนะครับไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรใดๆทั้งสิ้นวิธีการใช้งานเนี่ยไม่ยากนะครับไอตัวปล่อยสเปรย์ดับกลิ่นเนี่ยจะต้องมีพลังงานในการใช้งานนั่นก็คือแบตเตอรี่ซึ่งเขาก็จะมีที่ใส่แบตจำนวนสองก้อนอยู่ที่ด้านหลังเปิดฝาออกมาได้แบบนี้มีแบตเตอรี่แถมฟรีจำนวนสองชุดนะครับซึ่งก็เป็นแบตที่ไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับมาจากประเทศอะไรไม่รู้มันเป็นไซส์มาตรฐานนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อจากผู้ผลิตเท่านั้นขนาด สอง เอ จำนวนสองก้อนด้วยกันนะครับใส่ให้ถูกขั้วปิดกล่องไปปั๊บปุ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 ๊บซึ่งพอเราทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไอ้ตัวฝาที่ไว้แขวนผนังยึดล็อกเลยก็ได้มันก็จะเสียบตามสล็อตไปแบบนี้นะครับ ปุ๊บก็ลอกแผ่นกงแผ่นกาวไปติดตามผนังได้เลยเราควรจะติดกับผนังที่เป็นผิวเรียบผิวลื่นอะไรประมาณนี้เพราะว่ากาว สาม เอ็ม เนี่ยมันจะยึดเกาะได้ดีสุดเรามาดูกันที่ด้านหน้าของ Deerma PX แปดสามหนึ่ง ฝาด้านหน้าเนี่ยสามารถที่จะเปิดออกด้านซ้ายหรือด้านขวาตรงนี้ได้ทุกๆการเปิดออกเนี่ยจะมีการนับจำนวนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงว่านับจำนวนอะไรซึ่งพอเวลาเราเปิดมาปุ๊บเราจะเห็นสล็อตด้านในที่สามารถใส่ขวด spray ได้เสียบลงไปที่ตัวด้านล่างให้ไอ้ตรงหัวเนี่ยมันชนเข้ากับรูปล่อยไอ้ตัว spray ตัวขวดมันยังสามารถหมุนไปไหนมาไหนได้คราวนี้ให้เราดันจากด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านขวาไปด้านซ้ายให้กลับมาที่ตรงกลางตัวขวดมันจะขึ้นไปที่ด้านบนนิดนึงนี่เป็นแบบนี้พอเราดันสุดเนี่ยตัวขวดมันจะชิดกับผนังด้านบนโดยทันทีนะครับเท่ากับว่ามันพร้อมที่จะปล่อยกลิ่นปล่อย spray ออกมาแล้วเราจะต้องกดปุ่ม power ลงไปก่อนเพื่อที่จะเปิดเครื่องนะครับวิธีการเปิดเครื่องคือการกดค้างไว้จำนวนสองวินาที หนึ่ง สอง แบบนี้แล้วมันจะมีไฟสีเขียวติดขึ้นมาคุณผู้ชมหลังจากที่ไฟสีเขียวมันติดขึ้นเนี่ยเรารอหลังจากนั้นอีกประมาณสักสิบห้าวินาทีแล้วมันจะฉีด spray ออกมาเป็นครั้งแรกโดยที่มันจะไม่มีเสียงเตือนนะครับ นี่มีเสียงฟึบนิดหนึ่งเปิดเครื่องเป็นครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเขาจะนับถอยหลัง ยี่สิบ นาทีเพื่อที่จะวนลูปไปเรื่อยๆมันจะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับนี่คือคำสั่งในโหมดแรกเราไม่สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับถึงการหน่วงเวลาว่าอยากจะให้ สี่สิบ นาทีฉีดหนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งชั่วโมงฉีดหนึ่งครั้งปรับไม่ได้เลยอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผิดหวังคำว่า xiaomi มันเป็นแบรนด์แห่งนวัตกรรมการปรับความหน่วงเวลามันจะทำให้ Deerma PX แปดสามหนึ่ง มันสมบูรณ์มากกว่านี้คราวนี้มันมีอีกหนึ่งโหมดการทำงานก็คือโหมด manual การกดฉีดด้วยตัวเองคือเราสามารถกดปุ่ม power แบบหนึ่งครั้งสั้นๆแบบนี้ปั๊บมีไฟสีเขียวติดขึ้นมาเหมือนเดิมครับแล้วรออีกแป๊บหนึ่งประมาณห้าวิเราจะกดติดกันก็ได้หรือว่าอีกสองนาทีมากดก็ได้อีกห้านาทีมากดก็ได้สมมุติมีใครตดก็มากดปุ่มนี้สองโหมดการใช้งานตรงนี้เราสามารถเลือกเองก็ได้หรือจะให้เขาทำงานได้ด้วยตัวเองก็ได้ตอนแรกผมแกะกล่องออกมาผมยังตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ยมันไม่มีแอปพลิเคชันหรอวะถ้าเกิดว่ามันมีแอปพลิเคชันเราสามารถไปปรับตั้งค่าอะไรมันได้อีกเยอะเลยเพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะมีความเจ๋งมันมีฟังก์ชันเยอะกว่านี้ถ้าราคานี้เนี่ยมันสามารถปรับอะไรได้เยอะกว่านี้มันก็คงจะคุ้มดีนะครับแต่จริงๆแล้วราคาสองร้อยกว่าบาทเนี่ยคุณจะเอาอะไรเยอะแยะวะใช่ไหมผมก็ถามไปแล้วก็ด่าตัวเองไปถามไปด่าตัวเองไปหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคาดหวังทุกๆครั้งที่มีการฉีดออกมาเนี่ยเขาจะมีการนับจำนวนแบบที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้เมื่อเราปิดฝาเขาจะนับเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้งานไปสักประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ครั้งเนี่ยมันจะเริ่มมีการแจ้งเตือนด้วยไฟสถานะตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าฉีดครั้งที่ หนึ่งพันสามร้อย มันจะมีไฟสีแดงสีเขียวกระพริบพร้อมๆกันปิ๊บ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 เพื่อเตือนเราว่ามันใกล้จะถึงกำหนดแล้วนะและพอเราใช้ไปจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งเนี่ยไฟสีแดงจะติดค้างไว้ไปจำนวน ห้า วินาทีครับเพื่อที่จะบอกเราแล้วว่า spray เนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วนะรีบไปหาขวดใหม่กระป๋องใหม่มาเปลี่ยนได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องรอให้มันหมดจนไม่มีกลิ่นเลยเพราะฉะนั้นข้อแนะนำคือ เราอย่าไปเปิดปิดเปิดปิดไอ้ตรงฝาแบบนี้บ่อยๆนะครับเพราะว่าทุกๆ ครั้งมันจะ reset เป็นครั้งที่หนึ่งตลอดเวลามันไม่ได้มีระบบการ detect แรงดันอากาศภายในกระป๋องแบบขนาดนั้นหรอกซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายี่ห้อแบบทั่วๆไปที่เขาวางขายในท้องตลาดเนี่ยเขามีระบบการนับจำนวนการฉีดสเปรย์แบบนี้หรือเปล่าซึ่งในเรื่องของระยะเวลาการใช้งานนะครับหนึ่งขวดสเปรย์นับเป็นวันจะได้ประมาณสักยี่สิบวันนะครับผมมองว่ามันอาจจะน้อยไปนิดหนึ่ง ยี่สิบ วันอะเราจะต้องเปลี่ยนขวดใหม่แล้วอะแล้วเราจะต้องสั่งรอไว้กี่กระป๋องอะถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้สักหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีจริงๆนะถ้าเกิดว่าเราสามารถตั้งความหน่วงเวลาให้มันสามารถฉีดทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยระยะเวลาการใช้งานมันก็น่าจะอยู่ได้นานกว่านี้นะครับอย่างเช่นสองเดือนเปลี่ยนหนึ่งกระป๋อง ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมผมเป็นเว็บไซต์ในการรีวิวของครับเราไม่ได้เป็นร้านค้าครับผมโอเคครับสวัสดีครับในเรื่องของความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับไอสเปรย์ดับกลิ่นที่มีกระป๋องสีส้มๆแบบนี้มียี่ห้อที่เขียนว่า Deerma เนี่ยเราจะต้องซื้อกับร้านเฉพาะเท่านั้นนะครับในเบื้องต้นก็คืออาจจะต้องหาตาม store ออนไลน์เช่น Shopee หรือ Lazada อะไรก็ว่ากันไปซึ่งเราไม่สามารถไปหาตาม Foodland Tops Central Lotus คือมันไม่มีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นยี่ห้อไม่ได้วางขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการใครอยากจะใช้งานในระยะยาวๆแล้วรู้สึกว่าหาอะไรได้ง่ายๆก็คงจะย้ายไปยี่ห้ออื่นดีกว่านะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยสเปรย์สามขวดนี้หมดก็คงจะต้องสั่งออนไลน์ต่อบางยี่ห้อที่ขายในท้องตลาดเนี่ยบางอันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนขวดข้างในได้นะครับถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็จะต้องซื้อใหม่ทั้งชุดเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกลองคิดคำนวณดูกันละกันว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าใครอยากจะไปซื้อแยกเนี่ยเขาก็มีการขายอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบเก้าบาทใครที่อยากจะซื้อยกเซตเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยราคามันถูกสุดนะครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยส่งเร็วด้วยในเรื่องของการรับประกันเนี่ยก็ตีเป็นว่าไม่มีเลยก็ได้นะครับคงไม่มีใครมารับซ่อมหรอกและร้านเนี่ยก็เป็นร้านที่หิ้วมาไม่ได้เป็นศูนย์ไทยไม่ได้มีใครที่คอยรับผิดชอบอยู่แล้วอ่ะซื้อชุดนี้กับซื้อชุดสเปรย์แบบที่เราต้องฉีดด้วยตัวเองเนี่ยอันไหนมันคุ้มประหยัดเงินมากกว่ากันผมมองว่าถ้าเอาความประหยัดเราซื้อเป็นยี่ห้อเกรดอะไรก็ได้ที่เราคุ้นชินกลิ่นอยู่แล้วขวดนึงเนี่ยมันแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะครับแลกมากับความจุสามร้อยยี่สิบซีซีอ่ะมันเยอะกว่านะครับขวดมันเบ้อเร่อเท่อเลยแล้วเราก็เดินฉีดได้ตามอัธยาศัยข้อเสียก็คือเราจะต้องพามันไปฉีดไอตัวเนี้ย Deerma แค่ติดผนังเอาไว้แล้วมันทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับคอมเมนต์บอกผมไว้นิดนึงแล้วกันว่าใช้ดีไหมพังหรือยังได้ซื้อไอตัว spray เนี่ยเพิ่มหรือเปล่ามีคนบ่นไหมว่าใช้แล้วไม่ดียังไงอะไรประมาณนี้ผมอยากรู้ feedback ครับเพราะว่าอันเนี้ยผมก็เพิ่งซื้อมาไงแล้วผมก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับในการใช้งานเบื้องต้นว่าเฮ้ยมันใช้แล้วเป็นอย่างนี้สำหรับในอนาคตถ้าเกิดว่าผมเจอข้อติเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับใครอยากอ่านก็อ่านใครไม่อยากอ่านก็ไม่เป็นไรในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็ยังอยู่ในเครือของ Xiaomi เหมือนเดิมนะครับผมได้ทำการ spoil ไว้แล้วนะครับว่าสิ่งถัดไปเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แหละตั้งวางทิ้งไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกับสิ่งสิ่งนี้ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ